สวัสดีครับ ผมคือผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธและเทคโนโลยีทางการทหารจากช่อง Weapons History World ที่จะพาคุณเจาะลึกเรื่องราวเบื้องหลังที่ไม่เคยมีใครเล่ามาก่อน ของอาวุธที่น่าสนใจ และเต็มไปด้วยปริศนาที่สุดในโลก ในวันนี้เราจะพาทุกท่านย้อนกลับไปสู่ห้วงเวลา ที่พลังอำนาจทางทะเลถูกกำหนดโดยเรือยักษ์เหล็ก ที่ชื่อว่าเรือบรรทุกเครื่องบิน เรือที่เปรียบเสมือนฐานทัพลอยน้ำ เป็นสัญลักษณ์แห่งแสนยานุภาพ และอิทธิพลเหนือน่านน้ำทั่วโลก มันคือสุดยอดเทคโนโลยีแห่งยุคที่เคยไม่มีใครโค่นล้มได้ จนกระทั่งการมาถึงของมัน วันนี้เราจะพูดถึงขีปนาวุธ DF-26 หรือที่ทั่วโลกเรียกมันว่า Carrier Killer ผู้ที่เข้ามาท้าทายบัลลังก์แห่งท้องทะเลใบนี้ หลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อของมัน แต่รู้หรือไม่ว่า เบื้องหลังการพัฒนาและการปรากฏตัวของมันนั้น มีเรื่องราวที่ซับซ้อนกว่าที่เราคิดมาก DF-26 ไม่ใช่แค่ขีปนาวุธธรรมดา แต่มันคือคำตอบของคำถามที่ว่า หากเทคโนโลยีอาวุธเชิงรับพัฒนาถึงขีดสุด จะมีอาวุธเชิงรุกแบบไหนที่จะสามารถเจาะทะลวงได้ และหากกองเรือที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลกถูกคุกคาม ผู้มีอำนาจจะตอบสนองอย่างไร DF-26 ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นตัวหยุดเกมในสถานการณ์ที่การเผชิญหน้าทางทหารมีความเสี่ยงสูง มันคือเทคโนโลยีที่สะท้อนให้เห็นถึงความหวาดระแวง และความกังวลในสมดุลแห่งอำนาจของโลกยุคปัจจุบัน DF-26 ถือกำเนิดขึ้นจากความจำเป็นเชิงยุทธศาสตร์ เพื่อรับมือกับภัยคุกคามในรูปแบบใหม่ มันไม่ใช่แค่การสร้างอาวุธที่ทรงพลังกว่าเดิม แต่มันคือการสร้างแนวคิดใหม่ในการทำสงคราม การที่มันได้รับฉายาว่านักฆ่าเรือ ไม่ได้มาจากพลังทำลายล้างเพียงอย่างเดียว แต่มาจากความสามารถที่ไม่เคยมีมาก่อนในการทำสงครามในระยะไกล และแม่นยำ และสิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือเรื่องราวเบื้องหลังที่น้อยคนนักจะรู้